แข้งประวัติศาสตร์แห่งเอเชียผู้คว้าดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกซอนเฮืองมิน
ข่าวเร็ว ฉับไว แม่นยำ ตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ StepGuru โดย Razor Ben สำหรับซอนฮึงมินนะครับ โอ้โห ก็สร้างประวัติศาสตร์ครับ คว้ารางวัลดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกได้ครับ ในฤดูกาลล่าสุดร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำไปถึง ยี่สิบสาม ประตูนะครับ โดยซอนฮึงมินคนนี้สามารถยิงได้ถึง ยี่สิบสาม ประตูโดยที่ไม่มีลูกจุดโทษเลยแม้แต่ประตูเดียวครับ ฤดูกาลนี้ทำไปหนึ่งแฮตทริกในเกมที่ช่วยให้สเปอร์นั้นเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ ซึ่งเขาคนนี้ประสานงานกับแฮร์รี่เคนได้เป็นอย่างดีครับ เรียกได้ว่าโอ้โหเป็นคู่หูซอนเฮือนเคนที่ดีมากๆครับแม้ว่าฤดูกาลนี้เขาจะไม่มีถ้วยแชมป์ครับแต่ว่าซอนเนี่ยก็สามารถช่วยให้สเปอร์นั้นคว้าโควต้าเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในฤดูกาลหน้า ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าก่อนคอนเต้จะเข้ามานั้นฟอร์มของสเปอร์หลุดรุ่ยเป็นอย่างมากครับรวมถึงตอนที่คอนเต้เข้ามาเนี่ยฟอร์มของสเปอร์ก็ยังไม่สู้ดีนักนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยสเปอร์อยู่ที่ เก้า ของตารางแต้มห่างจากโซน ยู ซี แอล เนี่ยเป็นหลัก สิบ คะแนน แต่พออันโตนิโอคอนเต้คนนี้ครับเริ่มจับทางได้ผลงานของสเปอร์เริ่มดีขึ้นครับสเปอร์เนี่ยขึ้นมารั้ง top four ได้สำเร็จนะครับแม้ว่าจะมีร่วงไปถึงอันดับ ห้า ไปบ้าง แต่พอถึงนัดสำคัญอย่างนอร์ทลอนดอนดาร์บี้พวกเขาสามารถพิชิตอาร์เซนอลไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับและการชนะในเกมนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นการทำลายความมั่นใจของอาร์เซนอลไปเลยทีเดียวครับจากนั้นอาร์เซนอลก็เป๋เละเทะไปเลยส่วนสเปอร์เข้าป้ายเป็น top four นะครับแล้วก็ช่วงสิบนัดสุดท้ายของฤดูกาลนั้นซอนฮึงมินมีส่วนร่วมกับประตูของสเปอร์ถึง สิบห้า ประตู จากการทำไปถึง สิบสอง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์นะครับเขาทำให้เกมรุกของสเปอร์โคตรดุดันเขาและเคนเป็นเครื่องจักรสังหารที่เข้าขากันได้ดีจนเรียกได้ว่าเป็นคู่ประสานระดับโลกกันเลยทีเดียวนะครับและที่ยิ่งไปกว่านั้นซอนคนนี้คือชาวเอเชียคนแรกที่คว้ารางวัลรองเท้าทองคำของพรีเมียร์ลีกมาครองได้สำเร็จนะครับและก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นคนเดียวตลอดกาลเลยหรือเปล่าเพราะว่ามันยากมากๆนะครับที่จะเป็นดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกแบบนี้ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะแข่งกับโรนัลโด มาเน่ เคน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์แต่เขาคนนี้ก็ทำได้ครับคว้ารางวัลรองเท้าทองคำมาได้แล้วก็กลับไปโชว์แฟนบอลเกาหลีใต้ที่รู้สึกโอ้โหเฮเหมือนว่าเป็นวีรบุรุษของชาติกันเลยทีเดียวนะครับในอดีตครับเคยมีนักเตะเอเชียมาค้าแข้งที่พรีเมียร์ลีกหลากหลายคนครับพาร์คจีซองชินจิคากาวะเคยคว้าแชมป์กับแมนยูทาคุมิมินามิโนะคว้าแชมป์กับลิเวอร์พูลครับแต่ก็ต้องยอมรับว่านักเตะที่พูดมาเนี่ยฟอร์มพีคสู้ซอนฮึงมินคนนี้ไม่ได้ครับตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาที่อยู่กับสเปอร์นั้นโอ้โหซอนยกระดับฝีเท้าได้ดีมากๆครับเขาทำให้ สามสิบ ล้านยูโรของสเปอร์นั้นโคตรคุ้มค่าครับตอนแรกครับนักเตะที่ย้ายมาเป็นคนเอเชียที่โดนมองว่าเก่งจริงหรือเปล่าแต่สุดท้ายครับเงินที่จ่ายให้กับเลเวอร์ในตอนนั้นโอ้โหทำให้ตอนนี้ซอนฮึงมินนั้นดังเป็นพลุแตกเลยนะครับผมเขาคนนี้เล่นกับสเปอร์ทั้งหมดเนี่ย สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบเก้า นาทีครับ สามร้อยยี่สิบห้า นัด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ประตูกับอีก เจ็ดสิบสี่ แอสซิสต์จากนี้ต้องมารอดูนะครับว่าซอนฮึงมินจะมีใครสนใจหรือเปล่าต้องการดึงตัวเขาไปร่วมทีมหรือเปล่าเพราะว่ายิ่งเล่นยิ่งดียิ่งเล่นยิ่งมั่นใจฟอร์มโหดมากยินดีกับซอนฮึงมินด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องของ StepGuru กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สมัครใหม่ฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝาก หนึ่งร้อย รับ สองร้อย คืนค่าคอม ศูนย์จุดเจ็ด ทุกยอดเล่น ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ เล่นเสียจ่ายครึ่ง at StepGuru